ถ้าผมจะบอกว่าวันนี้ถ้าเราเดินออกไปตามท้องถนนหรือว่าเดินออกไป ในรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ แล้วก็ตั้งคำถามง่ายๆครับว่า อยากเป็นเถ้าแก่ไหม อยากมีธุรกิจส่วนตัวไหม เชื่อไหมครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำตอบที่ได้มาก็คือว่าอยากเป็น นะครับ อยากมี อยากเป็นเถ้าแก่ อยากมีธุรกิจส่วนตัว แล้วคำถามต่อไปว่า แล้วทำไมไม่เป็นล่ะ นะครับ คำตอบที่เราจะได้รับกลับมาก็คือว่าไม่มีทุน ไม่มีเงินลงทุน นะครับ นี่คือสิ่งที่วันนี้ในสังคมเรา จะถ้าเราถามคำถามแบบนี้ก็จะได้คำตอบแบบนี้นะครับ แล้วว่าถ้าสมมุติผมบอกว่าเฮ้ย ถ้า มีคน มาลงทุนให้ ทำธุรกิจส่วนตัวเอาไหม นะครับ เขาก็จะมองหน้า ว่า จริงเหรอ ใช่เหรอ จริงหรือเปล่า นะครับ เอาล่ะครับวันนี้ผม จะบอกว่าท่านสามารถทำธุรกิจ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุน นะครับ เป็นธุรกิจอะไรนั้นเนี่ย นะครับ เป็นธุรกิจอะไรนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ หลายคนก็คงจะงงๆว่ามันคืออะไร สีเขียวๆ มี ตา สัญลักษณ์เป็นรูปใบไม้เป็น พี เอส นะครับ อันนี้ก็คือร้านขายปุ๋ยนะครับ เป็นร้านขายปุ๋ยที่ผมบอกว่าคุณเชื่อหรือไม่ว่า นะครับ เราสามารถเปิดร้านค้าปุ๋ยโดยไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทเดียว นะครับ หลายคนก็คงจะงงๆว่า เอ๊ะ ไม่ต้องลงทุน สักบาทเดียวจะเปิดร้านขายปุ๋ยได้ยังไงนะครับ ถ้าเราดูที่ร้านเนี้ยนะครับ เป็นตึกสามคูหานะครับ ถ้าเราใช้เงินลงทุนในแต่ละคูหาเนี่ยนะครับ หนึ่งคูหา อ่า หนึ่งคูหาไม่มีนะครับ เอ่อ ร้านขายปุ๋ยมันต้องสามคูหา สองคูหาอย่างนี้นะครับ ถ้าสามคูหาอย่างเงี้ยจะใช้เงินลงทุนประมาณล้านห้า ขั้นต่ำนะครับ เป็นเงินขั้นต่ำลงทุนประมาณล้านห้า ถ้าเป็นสองคูหาอย่างนี้นะครับ สองคูหาอย่างนี้จะใช้เงินลงทุนอยู่ อ่า ประมาณล้านสองนะครับ เงี้ยนะครับ สองคูหาอย่างเงี้ยจะอยู่ประมาณล้านสอง แล้วก็สามคูหาอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณ ล้านห้านะครับ แต่ถ้าผมบอกว่า ทั้งหมดเนี้ย มันมีคนลงทุนให้ ท่านเชื่อหรือไม่ครับ นะครับ เอาถ้าท่านไม่เชื่อ เดี๋ยวเรามาดูกัน การเปิดร้านขายปุ๋ยดียังไง นะครับ วันนี้ถ้าเรามองไปรอบด้าน ใน ในบ้านเราเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองออกไปนอกบ้านเนี่ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เป็นการทำการเกษตรนะครับ เป็นการทำการเกษตร ก็คือมีการปลูกข้าว ปลูกมัน ปลูกอ้อย ทุกอย่างคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ บ้านเราเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ทางด้านการเกษตร เพราะฉะนั้น การที่จะทำ ธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือมันต้องเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเป็นหลักนะครับ วันนี้ แปดสิบ ในเมื่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยทำการเกษตรนะครับ สิ่งที่จะตอบโจทย์และทำธุรกิจได้ดีที่สุดก็คือ อ่า ธุรกิจเกี่ยวกับภาคการเกษตร แล้วภาคการเกษตรที่ดีที่สุดก็คือปัจจัยของการผลิตนะครับ ปัจจัยในการด้านการผลิตนะครับ ทำการเกษตรทุกอย่างต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้ฮอร์โมนสารพัดนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ร้านค้าปุ๋ยนะครับ ยิ่งเปิดยิ่งดี ยิ่งเปิด ยิ่งอยู่นาน ยิ่งประสบความสำเร็จนะครับ นี่คือลักษณะการทำธุรกิจนะครับ ร้าน เราเองเนี่ยนะครับ เปิดธุรกิจเนี้ยมาเป็นเวลา ห้า ปีแล้วครับ ศึกษาว่า เอ๊ะ ทำยังไงการเปิดร้านขายปุ๋ยเนี่ย ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จต้องทำยังไงบ้าง ซึ่ง เรา เรียนรู้มาหมดแล้วนะครับ เนี่ยคือสาขาที่เราเปิดขึ้นมานะครับ แล้วทุกสาขาเนี่ยประสบความสำเร็จ คนที่เป็นเจ้าของสาขามีรายได้ มากกว่า สามแสน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ แล้วเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านขายปุ๋ยเนี่ยยิ่งอยู่นานยิ่ง ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่ง ยิ่งอยู่นานยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะเป็นเจ้าของร้านขายปุ๋ยโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนี้ทำยังไงนะครับ เรามาดูกัน ว่า วันนี้หลายคนคงจะอยากรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าจะเปิดร้านค้าปุ๋ยเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเดียวเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ หลายๆคนก็บอกอาจจะไม่เชื่อ แต่หลายๆคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำยังไงกันนะครับ งั้นวันนี้เรามาเปิดร้านขายปุ๋ยแบบไม่ต้องใช้เงินกันดีกว่านะครับ เพราะว่าผม เอ่อเรียนรู้มาใช้เวลา ห้า ปีนะครับ แล้วก็มาบอกต่อว่าทำยังไงไม่ต้องใช้ตังค์นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันว่าถ้าจะเปิดร้านขายปุ๋ยโดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนเราทำยังไงครับ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อ่า ถ้าอยากเป็นเจ้าของร้านขายปุ๋ยโดยไม่ต้องใช้เงินลงทุน นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำยังไงนะครับ เราทำกันง่ายๆอย่างนี้ครับว่าเปิดร้านค้าปุ๋ยโดยไม่ต้องใช้เงินลงทุน บางคนนะครับเห็นไอ้กลมๆแบบนี้อุ้ยพวกขายตรงมาอีกแล้วนะครับ พวกขายตรงมาอีกแล้ว มาขายตรงอีกแล้ว มาขายสินค้าแบบขายตรงอีกแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าที่เราเห็นเป็นกลมๆเนี่ย เราไม่ใช่บริษัทขายตรงและเราก็ไม่ได้ทำขายตรงนะครับ แต่เราทำเพื่อให้ง่าย ว่าถ้าคุณไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเนี่ยมันมีเส้นทางลัดยังไง เพราะ ผมเองก็เริ่มจากไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวนะครับ มาทำร้านขายปุ๋ยเนี่ย นะครับ แล้วก็มาทำร้านขายปุ๋ยแล้วก็ประสบความสำเร็จโดยที่ผมไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเดียวนะครับ เรามาดูก่อนว่าไอ้วงกลมเนี่ยเขาทำไว้เพื่ออะไร ถ้าบอกว่าไม่ใช่ขายตรงนะครับ อันนี้เราทำเพื่อให้ เข้าใจในการเรียนรู้ เข้าใจง่ายในการเรียนรู้ครับ สิ่งแรกเลยครับ คุณ เขียนใบสมัครเข้ามานะครับ เขียนใบสมัครเข้ามาที่บริษัทนะครับ ซึ่ง ในใบสมัคร เราจะเรียกว่าตัวแทนหรือเอเจนต์นะครับ เขียนใบสมัครเข้ามานะครับ เมื่อเขียนใบสมัครเข้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คือคุณเป็นตัวแทนของเรานะครับ เป็นตัวแทนยังไง นะครับ ก็เป็นตัวแทนในการขายสินค้าของเรา นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ ในใบสมงสมัครไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ คุณเขียนเข้ามา แล้วกรอกใบสมัครเข้ามา เมื่อคุณกรอกใบสมัครเข้ามาเสร็จ เราก็จะสอนว่า เราจะมีโปรแกรมในการสอนคุณว่าคุณจะไปขายปุ๋ยยังไง ขายที่ไหน ขายเมื่อไหร่ ขายให้ใครนะครับ แล้วก็จะบอกว่านั่นปุ๋ยคืออะไรนะครับ เราก็จะ ใส่วิชาการให้คุณคุณเข้าไปนะครับ ใส่วิชาการให้คุณเข้าไป ว่าคุณจะไปขายยังไง ขายง่ายมาก ถ้าคุณรู้วิธีการขายนะครับ ในขณะเดียวกันคุณที่คุณไปขายเนี่ย คุณจะได้ทันทีเลย แปดสิบ บาทต่อหนึ่งกระสอบนะครับ ในการที่เอาไปขายปุ๋ยนะครับ เมื่อคุณขายเป็นแล้วหรือว่าทำได้แล้วนะครับ ทำได้แล้ว ขายเป็นแล้วนะครับ เราจะให้ตำแหน่งคุณ นะครับ ให้ตำแหน่งคุณก็คือตำแหน่ง M หรือ Manager ในตำแหน่งบริหารนะครับ ในตำแหน่งบริหาร ในตำแหน่งบริหารเนี่ยเขาจะมีค่าบริหารนะครับ ค่าบริหารจัดการก็คือหนึ่งกระสอบเนี่ย ได้เพิ่มมาอีก สิบห้า บาท เขาเรียกว่าเป็นค่าแนะนำนะครับ แนะนำต่อให้คนมาทำต่อนะครับ และค่าบริหารจัดการในการส่งปุ๋ยเก็บเงินอะไรทุกอย่างนะครับ อีก สามสิบ บาทนะครับ และถ้าคุณขายเองคุณก็ยังได้อีก แปดสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยคุณจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งกระสอบ เห็นไหมครับ การขายปุ๋ยหนึ่งกระสอบเนี่ยคุณสาม- สามารถมีรายได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งกระสอบนะครับ แล้วมันก็มีขั้นตอนต่อว่า การที่คุณเป็นเอเจนต์เนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าคุณจะขายยังไง ขายให้ใครนะครับ เมื่อคุณขายเป็นแล้วถึงจะไปสอนคนอื่นได้นะครับ เนี่ยคุณต้องขายให้ได้สองร้อยกระสอบก่อน คุณถึงจะต้องไปสอนคนอื่นได้นะครับ พอคุณสอนคนอื่นเป็นแล้วอะไรเป็นแล้ว คุณก็จะได้มาเป็น M นะครับ มาเป็น M อ่าเป็น M เนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้น อ่า สี่สิบห้า บาทนะครับ รวมๆแล้วก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เมื่อคุณเป็น M แล้วนะครับ เมื่อคุณเป็น M แล้วคุณสามารถที่จะสร้างคนมาช่วยคุณขายนะครับ ช่วยคุณขายเป็นทีมงานที่จะช่วยคุณขายนะครับ ถ้าคุณทำได้ห้าพ่วงนะครับ ทำได้ห้าพ่วง บริษัท set up ร้านแบบเมื่อกี้เนี่ยครับ set up ร้านให้คุณทันทีเลยนะครับ เซตร้านขายปุ๋ยให้คุณทันทีเลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมาลงทุนเลยสักบาทนะครับ แล้วสิ่งที่เราให้คุณทำก็คือว่าคุณขายให้ได้ห้าพ่วงนะครับ พอคุณขายให้ได้ห้าพ่วง แล้ว set up up ร้านเสร็จนะครับ เซตร้านขึ้นมาให้คุณเสร็จ ก็คือทุกอย่างก็จบว่าคุณเป็นเจ้าของร้านนะครับ คุณเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็ตรงเนี้ยคุณก็จะบริหารเป็น คุณก็รีบบริหารองค์กรคุณได้อะไรคุณได้ แล้วคุณสามารถที่จะขยายองค์กรคุณให้เป็นร้านค้าเหมือนคุณได้ คุณก็จะมีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อีกนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อีก แล้วก็กินยาวตลอดไปเลยนะครับ จนกว่าว่าเราจะเลิกทำร้านขายปุ๋ย เราจะเลิกทำกิจการนะครับ ซึ่งตรงนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย คุณจะมีความมั่นคงค่อนข้างเยอะนะครับ คุณจะได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมดนะครับ ที่ร้านค้าที่คุณไปแนะนำให้เขาเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางลัดง่ายๆที่จะมาเป็นเจ้าของร้านค้าโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ ไม่ต้องมาออกค่าใช้จ่ายอะไรเลย ปุ๋ยบริษัทก็ส่งไปให้นะครับ ปุ๋ยบริษัทก็ส่งไปให้ วิธีการสอนในการขายบริษัทก็ส่งไปให้นะครับ คุณก็แค่เรียนรู้แล้วคุณก็ไปทำตามที่เราบอกนะครับ มันง่ายมากนะครับ เพราะเดินออกจากบ้านคุณก็มีทุ่งนาอยู่แล้วนะครับ พอเดินออกจากบ้านคุณก็มีทุ่งนา มีไร่ มีอะไรอยู่แล้ว แล้วก็คนใกล้ตัวผมเชื่อว่าหลายๆคนคนใกล้ตัวก็ทำการเกษตรอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อเราเปิดร้านค้าแล้วทำอะไรต่อครับ เราจะต้องเป็นร้านค้าที่ขายดีที่สุดของอำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นร้านค้าที่ขายดีที่สุดของอำเภอนะครับ มันจะต้องทำอะไรบ้างครับ เพราะอยู่ดีๆเนี่ยมีเงินเป็นล้านนะครับ เปิดร้านขายปุ๋ยก็ไม่มีทางสำเร็จได้นะครับ เพราะว่าในการเปิดร้านขายปุ๋ยเนี่ยมันต้องมีปัจจัยในการสร้างความสำเร็จด้วยครับ ก็คือถ้าคุณเปิดร้านแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีเงินอย่างเดียวไปเปิดร้านเนี่ย ผมรับรองได้ครับว่าคุณ ไปได้ไม่ไกลนะครับ เพราะว่า ปัจจัยของความสำเร็จในการเปิดร้านขายปุ๋ยเนี่ยแน่นอนครับในแต่ละอำเภอนะมันมีร้านขายปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ การที่คุณจะประสบความสำเร็จในการเปิดร้านขายปุ๋ย คุณจะต้องมีอะไรครับ คุณจะต้องมีสินค้าที่หลากหลาย จะเห็นไหมครับว่า วันนี้พอคุณทำได้ห้าห่วงแล้วเนี่ยเปิดเป็นร้านแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะมีสินค้าที่หลากหลาย สินค้าแบรนด์ดังๆต่างๆนะครับ จะต้อง มีขายอยู่ที่ร้านนะครับ วันนี้ถ้าคุณ เดินเข้าไปร้านขายปุ๋ยคุณจะเห็นเลยนะครับ ว่ามันจะมีสินค้าหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเป็นร้านค้าแล้วคุณจะมีสินค้าอย่างนี้เลยครับ หลากหลายก็คือมีแบรนด์ดังๆ ที่เป็นที่นิยมในตลาดเข้ามาขายในร้านนะครับ สองต้องมีระบบการบริหารจัดการที่ดี นะครับ ถ้าคุณไม่มีระบบบริหารจัดการที่ดีแน่นอนครับ คุณไม่มีการทำตลาด คุณไม่มี การจัดการที่ดี นะครับ เปิดร้านขายปุ๋ยเนี่ย ก็ วันนี้เรามีร้านอยู่แล้วในแต่ละอำเภอนะครับ มีร้านอยู่แล้วแต่ละในละอำเภอเป็นเป็นคู่แข่งเรา ถ้าการบริหารจัดการไม่ดีนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคู่แข่งได้ นะครับ สองต้องมีการส่งเสริมการตลาดอยู่ตลอดเวลา นะครับ ต้องมีการส่งเสริมการตลาดอยู่ตลอดเวลา สี่มันต้องมีความแตกต่างนะครับ ถ้าคุณไปทำเหมือนที่คนอื่นเขาทำรับรองได้เลยครับว่า ร้านที่เราทำ ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ วันนี้ทั้งหมดทั้งสี่ข้อที่กล่าวมาเนี้ยนะครับ เราได้มีระบบ ที่ เราทำมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่ขายดีที่สุดของอำเภอแล้ว เป็นต้นแบบนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ มากกว่า ร้อยสาขาทั่วประเทศแล้วนะครับ แล้วเป้าหมายของเราจะ เปิดแค่ สี่ร้อย สาขานะครับ เพราะวันนี้ถ้า เราได้ สี่ร้อย สาขา เราก็จะปิดโครงการแล้วก็ไม่รับเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่ คุณดูแล้วว่าน่าสนใจโดยไม่ต้องคุณไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทนะครับ คุณก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็ถามข้อมูลได้ตามนี้ครับ โอเค ครับ จะเห็นได้ว่าการเปิดร้านขายปุ๋ยไม่ใช่เรื่องยากครับ แค่เรามีความตั้งใจแล้วก็มีความขยันที่จะทำ คุณไม่ต้องลงทุนครับ บริษัทลงทุนให้คุณ แล้วถ้าคุณสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ สอบถามที่ call center เรานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า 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 ตาม เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามที่ call center ได้ครับ สำหรับวันนี้คนที่คิดว่าอยากจะเป็นเถ้าแก่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ไม่มีเงินลงทุนก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ขอบคุณมากครับ